สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มาดูมุมมองทองคำตามแบบฉบับสี่สหายเทรดเดอร์กันค่ะ เริ่มต้นที่ Time Frame Week เหมือนเดิมนะคะ ดูเร็วๆ เราก็จะเห็นว่าราคานะคะ เขายังยืนเหนือ อี เอ็ม เอ แล้วก็มีระยะห่างอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นใน Time Frame นี้นะคะ หน้า buy ยังคงได้เปรียบ ถึงแม้ว่าจะเกิดสัญญาณ Classic Divergence แล้วก็เกิดสัญญาณ Hidden Divergence เกิดการขัดแย้งกันระหว่าง Divergence นะคะ แต่เรามองว่าทั้งก้อนนี้เป็น sideway sideway เพื่อขึ้นต่อตามทิศทางเดิมก็คือเทรนขาขึ้นเนาะ ใน Time Frame Day นะคะ ใน Time Frame Day สิ่งที่เราเห็นก็คือราคาเขามาติดแนว Demand Zone บริเวณนี้ มีแนว Throwback ค่าเฉลี่ยอยู่บริเวณนี้ด้วย แล้วก็เกิดสัญญาณ Hidden Divergence นะคะ ทำให้ราคาเขาปรับตัวขึ้นไปสามารถยืนเหนือ อี เอ็ม เอ ได้ตั้งแต่แท่งนี้เลย ใน Time Frame นี้หน้า buy ก็ยังคงได้เปรียบเหมือนกัน ตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ราคาเขามาติดแนว Supply Zone หรือว่าแนวต้านบริเวณนี้นะคะ ทำให้ในตอนนี้เขาอาจจะเกิดการพักตัวเล็กน้อย แต่ว่ามีโอกาสจะขึ้นไปต่อตามเทรนเดิมก็คือหน้า buy ก็คงได้เปรียบนะคะ ใน Time Frame เอช สี่ นะคะ สิ่งที่เราเห็นก็คือราคานะคะ เขาปรับตัวขึ้นมาเกิดสัญญาณ Hidden กับสวิงนี้ แต่ว่าไม่ทำ New Low แล้วขึ้นไปต่อสามารถชนะสวิงนี้ไปได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังเกิดการพักตัวอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสนะคะที่ราคาจะไปต่อตามเทรนเดิม เพราะว่า อี เอ็ม เอ ยังคงช้อนห่างอยู่ใน Time Frame นี้ แล้วการพักตัวของชุดนี้กับชุดนี้นะคะ เริ่มที่จะมีขนาดพอๆกันแล้วนะคะ มีโอกาสที่เขาจะขึ้นไปได้เลย หรือว่า sideway ด้านบนตรงนี้ยังไม่จบ มีโอกาสที่ลงมาเกิดสัญญาณ Hidden Divergence นะคะ แล้วตรงนี้ก็มีแนว Pullback อยู่ด้วย Hit แล้วราคาในทุกๆ Time Frame Support นะคะ เราก็จะหา Follow Buy ขึ้นไป ตามทิศทางเดิมเนาะ จะเห็นว่าตอนนี้เส้นสีเหลืองนะคะ เกิดการพักตัวพอๆกันแล้ว มีโอกาสอันแรกนะคะก็คือราคาพักตัวจบตรงแถวๆนี้ แล้วก็สามารถชนะแนวต้านบริเวณนี้ไปได้นะคะ ราคาก็ไปต่อตามเทรนเดิมอย่างนี้เลย ตามเส้นสีชมพู กับสอง ราคานะคะยัง sideway ยังพักตัวยังไม่จบ ราคาลงมา test แนวรับบริเวณนี้ เกิดสัญญาณ Hidden Divergence แล้วก็ อี เอ็ม เอ ในทุกๆ Time Frame Support เราก็จะหา buy ขึ้นไปตามเส้นสีเขียวตรงนี้นะคะ อันนี้ใน Time Frame นี้เกิดได้สองกรณีเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราไปดูใน time frame ย่อยกว่านี้อีก ใน time frame เอช หนึ่ง เอช หนึ่ง เกิดอะไรขึ้นบ้าง เมื่อวานนี้นะคะ ตอนที่ราคาเขาปรับตัวขึ้นมาของเส้นสีเหลืองเนี่ยค่ะ จะเห็นว่าเขาขึ้น พัก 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 แล้วก็ขึ้น หลายสวิงมากเลยตามเส้นสีดำนี้นะคะ แล้วทีนี้ราคาเขาก็สามารถลงมาชนะสวิงนี้นะ แล้วก็เกิดสัญญาณ hidden ลงมาเกิดการพักตัวนะคะ เกิดสัญญาณ hidden กับสวิงนี้ แล้วไม่ขึ้นไป new high แล้วก็เริ่มพักตัวออกข้างนะคะ จะเห็นว่าการพักตัวตรงนี้นะคะ การพักตัวทั้งชุดตรงนี้ค่ะ มันค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าชุดก่อนหน้าแล้ว แปลว่ามีโอกาสนะคะที่ตรงนี้กับตรงนี้มันจะชุดคนละชุดการเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นไอชุดขาขึ้นที่ขึ้นมาตรงนี้ ส่วนตัวมองว่าการเคลื่อนที่จบแล้วเรียบร้อย การพักตัวตรงนี้ก็เลยเป็นชุดไซด์เวย์ทั้งก้อนเลย ใน เอช สี่ เกิดสัญญาณ Classic Divergence ด้วย Classic Di ด้วย เกิด Di ด้วย เกิด Hit ด้วยนะคะ แปลว่าตามที่เรามองตั้งแต่แรกเลยก็คือเขากำลังพักตัว พักตัวเพื่อไปต่อตามทิศทางเดิมนะคะ ส่วนตัวนะคะใน time frame นี้ก็มองว่าเขามาติดแนวต้านบริเวณนี้อยู่นะคะ จะเห็นว่าเขามา test ครั้งแรกนะคะ ราคาไม่สามารถปิดยืนเหนือแนวต้านตรงนี้ได้ ปิดแทงไส้ต่ำลงมานะคะ แล้วก็ปรับตัวลง ลงมา test บริเวณโซนตรงนี้ แล้วก็ปรับตัวขึ้นไป ตอนนี้ก็เหมือนกันค่ะ ราคาเขาขึ้นมา test แนวต้านตรงนี้ แล้วก็จะดูว่าราคาสามารถปิดยืนเหนือแนวต้านตรงนี้ได้ไหม หากราคาราคาเกิดการราคาขึ้นมาพักตัวขึ้นมาเกิดการพักตัวเล็กๆตรงนี้ แล้วขึ้นไปลงมาพักตัว มีโอกาสไปต่อแบบนี้ แต่ถ้าราคานะคะเขาปรับตัวลงมา พักตัวเล็กๆอย่างนี้ แล้วก็ลงมาเล็กๆอย่างนี้ มีโอกาสนะคะที่เขาลงมาใช้ตามโซนด้านล่างที่เราตีไว้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้มองได้ทั้งสองมุมมองเลย ทั้งหน้า buy แล้วก็หน้า sell นะคะ ก็ตอนนี้กราฟยังคงเป็น sideway ยังไม่มีความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเกิดยังไม่มั่นใจเราก็อย่าเพิ่งเทรดก็ได้รอให้เขาจบกราฟ sideway ก่อนแล้วเราค่อยเข้าเทรดตามที่เราฝึกซ้อมมานะคะ หากคลิปวันนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้ Non-Farm อย่าลืมนะคะว่าข่าวค่อนข้างแรง จะนอนวังหรือนอนบ้านเดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะ สวัสดีค่ะ